สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะยามเช้าๆนะครับกับรายการพระเครื่องคนนิยมนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยครับ วันนี้นะครับก็มีพระเครื่องหลากหลายรายการนะครับนะเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับเนาะ นี่ครับหลากหลายเกจิคณาจารย์นะครับพี่ๆครับทราบที่มา บ้างไม่ทราบที่มาบ้างต่างวาระบ้างนะครับเนาะฝากนะครับให้พี่ๆนะครับช่วยกันพิจารณานะครับเนาะดูชอบดูถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ เราเริ่มราคาเบาๆกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับองค์ละ350 บาทนะครับนะ องค์ละ350 บาทนะครับอันนี้ครับเป็นพระคงนะครับเรียมเปิดหน้าเปิดหลังโบราณวินเทจเลยนะครับ องค์ละ350 บาทนี่สามารถรวมกันได้นะครับนะสามารถรวมกัน3องค์พันได้เนาะ นี่ครับองค์ละ350 บาทสามารถรวมกัน3องค์พันได้นะครับ องค์นี้ครับรายการที่1ครับนี่ครับเนื้อยุบย่นแบบนี้เลยครับรายการที่1ครับพระคงนะครับ ต่อไปครับรายการที่2ครับนี่ครับอันนี้ก็พระคงเนื้อดำอีก1องค์นะครับ นี่ครับเหลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังเลยนะครับนะเหลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังเลยเนาะนี่ครับเนื้อนะครับโอ้โหยุบย่นชัดเจนนะครับ เนื้อยุบย่นชัดเจนนะครับ รายการที่2ครับ ต่อไปครับรายการที่3ครับ องค์นี้ครับเป็นพระขุนแผนนะครับนะนี่ครับ ด้านหลังมีตะกรุด7ดอกเนาะ นี่ครับ ตรงนี้เหมือนจะตอกอะไรเนี่ยครับ18K หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ นี่ครับ โอ้โหอันนี้จะเป็นเนื้อสีเขียวเนาะเป็นเนื้อสีเขียวนะครับ กันด้านหลังนะครับนี่ครับมีตะกรุด7ดอกนะครับพี่ๆครับมีตะกรุด7ดอกเนาะรายการที่3นะครับ350 บาท ต่อไปครับ <coughs> รายการที่4นะครับนี่ครับเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อเดิมนะครับนะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ2482นะครับนะ ปี2482นะครับโหดูครับเหรียญฉลุเก่าๆเลยเนาะ เก่าๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับพ.ศ. 2482นะครับเหรียญฉลุหลวงพ่อเดิมครับเลี่ยมกันน้ำอย่างดีครับ350 บาทครับรายการที่4 <coughs> ต่อไปครับรายการที่5ครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขเนาะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับ องค์นี้ครับรายการที่5ครับ350 บาทครับต่อไปครับรายการที่6ครับ นี่ครับเป็น อะไรนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนาะเขาจะเรียกว่าอะไรนะเนื้อคำข้าวเนาะเป็นเนื้อคำข้าวนะครับพี่ๆเนี่ยครับ เป็นเนื้อคำข้าวนะครับเนาะ องค์นี้ครับ350 บาทครับรายการที่6ต่อไปครับรายการที่7นะครับนี่ครับจะเป็นเนื้อหางหมากนะครับนะเนื้อหางหมากนะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ <coughs> เนี่ยครับ เนื้อหางหมากนะครับ เลี่ยมกรอบสวยๆเลยนะครับนะเลี่ยมกรอบสวยๆเลย องค์นี้รายการที่7ครับ350 บาทครับต่อไปครับรายการที่8ครับนี่ครับทากระดานนะครับเลี่ยมสวยๆเลยนะครับนะเลี่ยมสวยๆเลยเนาะ เป็นเนื้อชินเนาะนี่มีคราบสนิมแดงนะครับมีคราบสนิมแดงนะครับ ตรงนี้รายการที่8ครับ350 บาทครับ ต่อไปครับรายการที่9ครับนี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับปี97เนาะ โอ้โหนี่ครับพี่ๆครับสวยๆแบบนี้ครับ สวยๆแบบนี้ครับราคาหลักร้อยนะครับ รายการที่9ครับ350 บาท ต่อไปครับรายการที่10ครับนี่ครับเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับเป็น รูปหล่อแบบยืนเลยนะครับนะนี่ตรงนี้มีหมายเลข3ด้วยนะครับ เนื้อเก่าดีนะครับ องค์นี้ครับรายการที่10นะครับ350 บาทครับ ต่อไปครับรายการที่11ครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนาะน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ตรงปากมีขีดด้วยนะครับพี่ๆครับตรงปากมีขีดด้วยนะครับเนาะ เหรียญเสมานะครับพี่ๆครับ องค์นี้รายการที่11ครับ350 บาท ต่อไปครับรายการที่12ครับมีมา3เหรียญนะครับเนาะเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับ เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดเนาะ มีขีดตรงปากนะครับ องค์นี้รายการที่12นะครับ350ครับต่อไปครับรายการที่13ครับ เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดเหรียญที่3นะครับ รายการที่13นะครับพี่ๆครับ องค์นี้รายการที่13นะครับ350บาทครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับ นี่ครับเป็นเหรียญเสมานะครับขี่คอเนาะนี่หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ กับท่านอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับเป็นเหรียญเสมาเนาะอันนี้ออกปี09นะครับพี่ๆครับ09นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับนะเนื้อทองแดง ตัวเหรียญมีความคมชัดดีนะครับเนาะ นี่ครับ2509นะครับ รายการที่14ครับ350บาทครับต่อไปครับรายการที่15ครับนี่ครับรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับน่าจะเป็นเนื้อสำริดเลยนะครับแก่ทองแดงเนาะ นี่ครับองค์ค่อนข้างใหญ่ดีนะครับพี่ๆครับองค์ใหญ่ด้วยนะครับนะ <coughs> องค์ใหญ่นะครับ นี่ครับหลวงพ่อเดิมนะครับ องค์นี้รายการที่15นะครับนะรายการที่15ครับ350บาทครับ ต่อไปครับรายการที่16ครับมีมา2องค์นะครับนะ หลวงพ่อเดิมรูปหล่อลอยองค์นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับรายการที่16นะครับรายการที่16ครับ350บาทครับ ต่อไปครับรายการที่17ครับ อันนี้ครับ หลวงพ่อกันนะครับเนาะหลวงพ่อกันนะครับ เหรียญเสมานะครับเนื้อทองแดงนะครับนะหลวงพ่อกัน เหรียญเสมาหลวงพ่อกันนะครับ องค์นี้ครับรายการที่17นะครับนะ17นะครับ350 บาทครับ ต่อไปครับรายการที่18ครับนี่ครับหลวงพ่อทองสุขนะครับ รูปหล่อร้อยองค์หลวงพ่อทองสุขนะครับอันนี้ใต้ก้นนี้เหมือนจะอุดอะไรมาด้วยนะครับ เนาะเนี่ยครับเหมือนจะมีการอุดอะไรมาด้วยนะครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับพี่ๆครับ องค์นี้รายการที่18ครับ350 บาทครับ <coughs> ต่อไปครับรายการที่19นะครับ นี่ครับเหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับพี่ๆครับ2414ถึง2514นะครับ อะไรเนี่ยเนื่องในวาระโอกาสนะครับ ชนมายุครบ100 ปีนะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนาะ องค์นี้รายการที่19นะครับนะรายการที่19ครับ150 บาทครับ ต่อไปครับรายการที่20ครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ2466เนาะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงห่วงนี้น่าจะเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับเป็นห่วงเชื่อมเนาะ นี่ครับเนื้อทองแดงเก่าๆเลยครับรายการที่20นะครับ350 บาทครับต่อไปครับรายการละ400 บาทนะครับนะเริ่มที่รายการ21ครับนี่ครับเป็นลูกอมเนาะหลวงปู่สุขนะครับพี่ๆ <coughs> เป็นลูกอมหลวงปู่สุขนะครับ <coughs> เนี่ยครับโอ้โหดูครับเก่าๆเลยนะครับนี่แล้วก็มีเหรียญห้อยตรงนี้นะครับ เป็นหลวงปู่สุขนะครับ2466เนาะ องค์นี้ครับรายการที่21ครับ400 บาทนะครับต่อไปครับรายการที่22ครับ นี่ครับเป็นตะกรุดหลวงพ่ออีนะครับพี่ๆครับเป็นตะกรุดหลวงพ่ออีนะครับขออนุญาตส่องตัวเหรียญก่อนนะครับ ตะกรุดหลวงพ่ออีนะครับพี่ๆครับองค์นี้ครับ จำหมายเลขให้ดีนะครับเนาะจำหมายเลขให้ดี2473นะครับ นี่ครับตัวตะกรุดเนาะ ค่อนข้างเก่าเลยนะครับพี่ๆครับค่อนข้างเก่าเลยเนาะ นี่ครับรายการที่22ครับ400บาทครับ ต่อไปครับรายการที่23นะครับนี่ครับเป็นตะกรุดหลวงพ่อลุ่งนะครับพี่ๆครับ ตะกรุดหลวงพ่อลุ่งนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับ เก่าๆเลยนะครับ ตรงนี้ครับพ.ศ. 2484ครับ รายการที่23นะครับ400บาทครับ ต่อไปครับรายการที่24นะครับ นี่ครับเป็น ตะกรุดหลวงพ่อเปิ่นนะครับ แล้วก็มีเหรียญด้วยเนาะ มีเหรียญพร้อมเลยนะครับพี่ๆครับมีเหรียญพร้อมเลยนะครับ นี่ครับเหรียญเก่าๆเลยนะครับ หลวงพ่อเปิ่นขี่เสือนะครับพี่ๆ วัดบางพระนะครับนครปฐม องค์นี้ครับรายการที่24ครับ400บาทนะครับ ต่อไปครับรายการที่25นะครับ นี่ครับเป็นตะกรุดหลวงพ่อจงนะครับนะเป็นตะกรุดหลวงพ่อจงนะครับ ก็จะมีเหรียญเสมานะครับ มาให้ด้วยนะครับ หลวงพ่อจงครับ2485นะครับ องค์นี้รายการที่25นะครับ400บาทนะครับพี่ๆครับ25 400บาท ไปครับรายการที่26นะครับ มีอีกหนึ่งดอกนะครับพี่ๆครับตะกรุดหลวงพ่อจงนะครับ เป็นเหรียญเสมาเนาะ ดูไม่ทันยังไงทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หลวงพ่อจงนะครับ2485นะครับองค์นี้รายการที่26ครับ400บาทครับ ต่อไปครับรายการที่27ครับ นี่ครับตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆครับเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมเนาะ นี่ครับดูลวดลายได้เลยนะครับ ตรงนี้รายการที่28นะครับ400บาทครับ ต่อไปครับรายการที่28นะครับ นี่ครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะเนาะ ปิดตาจัมโบ้นะครับพี่ๆนี่ครับปิดตาจัมโบ้เนาะ มีตะกรุดนะครับนะมีตะกรุด นี่ขนแดงๆก็น่าจะเป็นกล่องนะครับพี่ๆนี่มีตะกรุดนะครับ เดี๋ยวเอาแปรงปัดๆนี่ก็หายแล้วนะครับนะขนแดงๆที่ขึ้นเนาะ นะครับองค์นี้ ปิดตาจัมโบ้นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับรายการที่28ครับเอา400บาทนะครับพร้อมกล่องเนาะ ต่อไปครับ รายการที่29ครับอีกหนึ่งองค์นะครับพี่ๆนี่ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ มีตะกรุดด้วยนะครับนะมีตะกรุดนะครับ นี่มีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับพี่ๆครับมีตะกรุดหนึ่งดอก นี้รายการที่29ครับเอา400บาทนะครับ ต่อไปครับรายการที่30นะครับ นี่ครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมเนาะ เนื้อมาโลหะวันนะเก่าๆเลยนะครับอันนี้ถอดออกจากกรอบเลี่ยมทองเลยนะครับพี่ๆเห็นไหมเขาจะมีการลนเทียนมานะครับตรงขอบข้างเนาะ นี่ครับองค์นี้มีเมตตาพระอินทร์นะครับมือซ้อนทับกันชัดเจนเลยนะครับน่าจะเป็น พิมพ์ B เนาะ พิมพ์ B นะครับ พิมพ์นิยม B นะครับโอ้โหเนื้อเก่ามากเลยนะครับพี่ๆ องค์นี้รายการที่30นะครับ400บาทครับ ต่อไปครับ31ครับมีมา2รายการนะครับพี่หลวงพ่อเงินเนาะวันนี้ พิมพ์นิยมเนาะนี่เจ้าของเดียวกันเลยนะครับ ถอดออกจากกรอบเลี่ยมทองเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ วันนะโลหะเก่าๆเลยนะครับ วันนะโลหะเก่าๆเลยนะครับ อันนี้เอา400บาทนะครับพี่ๆครับเอา400บาทนะครับ สวยมากนะครับนี่ รายการที่31ครับ400บาท ต่อไปครับรายการที่32ครับ นี่ครับเป็น พระของหลวงปู่ทิมเนาะนี่มีขุนแผนนะครับกับพระกริ่งนะครับ อันนี้จะเริ่มราคาละ500แล้วนะครับอันนี้มีตะกรุด1ดอกนะครับด้านหลังนะครับ จะขออนุญาตซูมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้นะครับ ด้านหลังก็มีตะกรุด1ดอกนะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับจะเป็นพระกริ่งนะครับ นี่ครับเป็นพระกริ่งหลวงปู่ทิมนะครับ ใต้ก้นมี นาคปกด้วยเนาะจีวรนะครับ นี่ครับเอาแบบไปไวๆเลยเนาะเอา500นะพี่นะรายการ ที่32นะครับได้2องค์เลยนะครับนะเอา500บาทนะครับ พร้อมกล่องเนาะ นี่ครับ2รายการครับ500นะครับพี่ๆคุ้มมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นชุดหลุดอีก1ชุดนะครับพี่ๆครับเลยปล่อยได้ราคานี้เนาะ32ครับ500บาทครับ ต่อไปครับรายการที่33ครับนี่ครับเป็นแหวนหลวงพ่อเดิมนะครับ เหมือนจะมีเขาเรียกอะไรนะรอยเท้าด้วยหรือเปล่าไม่มั่นใจเนาะในเนี้ย น่าจะใช่นะพี่นะแต่ยังว่าเนาะ น่าจะแบบออกลางๆหมดแล้วโอ้ นี่ครับเป็นแหวนหลวงพ่อเดิมนะครับ ลงยาด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อน อันนี้ครับมีเนี่ยครับมีสิ่งด้วยนะครับพี่ๆมีสิ่งด้วยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ ตัวแหวนเนาะมีรอยเท้าหลวงพ่อด้วยนะครับพี่ๆนะครับรอยเท้านะครับพศนะครับ เดี๋ยวนะพี่ใจเย็นๆนะครับ <laughs> เนี่ยครับพศ2478เนาะ อาจจะส่องดูยากนิดหนึ่งนะครับพี่ๆอันนี้เขียนว่าอะไรนะครับเนี่ย อะไรอะ ทุ่นแร่ประธานอะไรสักอย่างนะพี่นะ อะไรประธานสักอย่างนะครับนี่ตรงนี้นะที่เขียนเนี่ย รุ่นแร่แปรธาตุอ๋อรุ่นแร่แปรธาตุ ขออภัยด้วยนะครับนะอ่านผิดนะครับนี่รุ่นแร่แปรธาตุนะครับเขียนไว้เนาะ ขนาดนะครับพี่ๆเดี๋ยว ความกว้างเส้นรอบวงนะครับด้านในนะครับ ประมาณ2 เซนนะครับนะประมาณ2 เซน ขนาดเนาะ อันนี้รายการที่33นะครับ500 บาทนะครับพี่ๆครับ500 บาทนะครับ <coughs> ไปครับรายการที่34นะครับอีกหนึ่งวงนะครับพี่ๆหลวงพ่อเดิมนะครับ แหวนหลวงพ่อเดิมนะครับ ลงยาด้วยนะครับ นี่ครับมีสิงห์ด้วยนะครับมีสิงห์องค์เล็กด้วยนะครับ นี่ น่าจะเหมือนกันเลยนะครับพี่ๆรุ่นแรกแปรธาตุเนาะ ส่องยากนิดนึงนะครับแล้วก็มีรอยเท้าหลวงพ่อนะครับ เนี่ยครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ นี้รายการที่34นะครับ500 บาทนะครับ ต่อไปครับรายการที่35นะครับ นี่ก็เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะครับอันใหญ่มากเลยนะพี่นะอันค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ขนาดนะครับประมาณนี้เลยคร่าวๆนะพี่นะเอาตัวตะกรุดนะครับ ประมาณ8 เซนนะครับพี่ๆประมาณ8 เซนนะความ กว้างประมาณ2 เซนครึ่งเลยนะครับเอานะประมาณ2 เซน2 เซนเกือบ2 เซน5 มิลนะครับด้านนี้เนาะ นี่ครับหลวงพ่อเดิมนะครับ ดูลวดลายการถักเชือกนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้ครับรายการที่35นะครับเอา500 บาทนะครับพี่ๆครับเอา500 บาทนะครับ ต่อไปครับรายการที่36นะครับ นี่ครับมีมา2ดอกนะครับได้มา2ดอกขนาดเท่ากันเลยนะครับ จะรู้สึกมาจะหนักๆนิดนึงนะครับพี่ๆนี่ครับหลวงพ่อเดิมนะครับ องค์นี้รายการที่36นะครับเอา500บาทนะครับนะเอา500บาทนะครับ ตรงนี้ก็มีด้วยนะครับนี่ มีเหมือนกันนะครับองค์เมื่อกี้นี้ก็มีนะครับ เนี่ยครับหลวงพ่อเดิมนะครับตะกรุดตรงนี้อีก2ดอกเนาะนี่ เอา500บาทนะครับนะรายการที่36ครับ ต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับ37ครับนี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับ หน้าตัก อนุญาตตลับเมตรแป๊บหนึ่งนะครับ หน้าตัก2นิ้วนะครับหลวงพ่อเงินหน้าตัก2นิ้วนะครับเป็นพระบูชาองค์น้อยเนาะ เนี่ยครับ แล้วก็มีดินไทยนะครับ นี่ครับ ใต้ก้นเลยนะครับ นี่ครับมีเขียนหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับพ.ศ. 2452เลยนะครับ นี่ตรงจีวรก็จะมีแบบเหมือนอักขระยันต์นะครับเนาะขอไปครับตรงสังคตินะครับ เนี่ยครับ อันนี้ครับรายการที่37นะครับองค์สุดท้ายครับเอา600บาทนะพี่นะเอา600บาทนะครับนี่ครับ หลวงพ่อเงินนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับ เบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับ ครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ